สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกมฟีฟ่านะครับ ก็ซึ่ง วันนี้นะครับผมจะมาทำการ ทำภารกิจนะครับ อ่าภารกิจอะไรเนี่ย อืมผมไม่รู้นะครับ ก็ หรือว่าเขาให้เล่นอะไรสักอย่างหรือเปล่า จำไม่ได้ อืม ไม่ไม่ค่อยรู้มากครับ อืม โอเคนะอ่าฮะ โอเค skill boost skill skill boost อ่ะฮะ ก็ up skill นะครับ ก็ซึ่ง วันนี้ผมจะมา อ่า ยังไงอะ ทำให้ ผมจะมาทำให้ อ่า เข้าประตูให้ได้สักนิดนึง ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมแพ้ราบคาบเลยแหม อีห่า แม่ง เมื่อวานกูแพ้เลยอ่ะ อืม โอเคนะ มันมีอีเวนต์อะไรสักอย่างด้วย ประเด็นก็คือ ผมจะทำให้ได้ จำได้ว่ามันมีอีเวนต์เปเล่นะครับ สุดยอดนักฟุตบอลระดับตำนาน ที่เขาเพิ่งตายไปเมื่อไม่ไม่กี่เดือนนี้ โอเค มา อือฮึ จัดไป ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร ใครใคร โอ้ my god อืมวู้ เย่ yes ผมได้แล้วทุกคน ได้ตัวโหดๆสักที my god นะครับ ตอนนี้ นี่สรุปผมจะมา อ่า นี่สรุปผมจะมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สรุปคือผมจะมา สุ่มของใช่ไหม เออ เดี๋ยวผมไปจัดทีมกันนะครับ จัดทีม อืม โอเค อัปเกรดอัตโนมัติแล้ว การสร้างทีม อือฮึ ให้เป็นใครดี นี่แหละ คนนี้แหละ คนโหด อ่าฮะ ถ้าพร้อมกันแล้ว สาม สอง หนึ่ง มันจะเริ่มอีเวนต์แล้วนะ วันนี้อาจจะไม่มีการตัดต่อเพราะว่ากูขี้เกียจนะครับ ผมจะให้ความรู้สึกความเป็นฟุตบอลอย่างเต็มที่นะครับ นี่มีใครบ้างเนี่ย เอ่อ ไม่รู้จักเลย แต่รู้จักประเทศ เอ่อ อันนี้ ฝรั่งเศส อันนี้โปแลนด์ นี่บราซิลนะครับ ส่วนสอง อันนี้น่าจะสโลวาเกียนะ ไม่รู้ <coughs> ผม แมนยูนะครับ ผมอยู่แมนยูเพราะว่าผมเชียร์คริสเตียโนโรนัลโด อ่ะ เตะโอเค เลี้ยงลูกบอล อ่ะฮะทีนี้ยังไงยังไง ให้เพื่อนไปแล้วก็ ยิง ยิงเข้าไหมไม่เข้าเว้ยเฮ้ย แม่งเอ้ยมึงเอ้ย ไปไปไปเพื่อนไป สวย เออ เออโอ้ว้าว fuck fuck you fuck บะ อือฮึ ไงไง เออสวยงามยังไงยังไงโอ้โหแป้นอีดอกมึง มึง ไอสัตว์มึงเอามาเอามาเดี๋ยวนี้เอามาเอามาไอสัตว์ไอสัตว์มึงมึงอย่ามึงอย่านะเว้ยมึงอย่าอย่า โอเคไป ผมจะทำการ ไปให้เพื่อนนะครับ โอเค อ้าวยิงเข้าประตูโอ้ fuck fuck you fuck bruh man what the fuck เออเออสวยเลยโอ้ เออเข้ามารับเออยังอย่างงั้นมันต้องยังไง ยังไงยังไงโอ้ อ่าฮะ เข้าประตูเข้าประตู shit shit the bro fuck you fucking me โอเคยังไงยังไงยังไงโอ้สวยเลย โอ้ ยังไงยังไง เมนตอนนี้ ให้ให้เพื่อนไปก่อน แล้วก็ให้เพื่อนอีกที ยิง God damn it bruh เฮ้ยอย่างงั้นสวยเออ ทีนี้ผมไปไปแล้วครับไปแล้วครับ หนีมันก่อนแล้วทีนี้ยิงยิง ไม่เข้า ไม่เข้าเลยทุกคน เอ้ยสวย รับโอ้โหโอ้โห แล้วมันโง่ส่งมาให้ผมเฉยเลยนะครับตอนนี้ ยิง อ้า Are you kidding me? Fuck เออ เออผมได้บอลแล้วผมได้บอลแล้ว เออตอนนี้ ให้เขาไปก่อน แล้วก็ส่งนะครับตอนนี้ ยังไงเดือดมากเลย ผมอยู่กับ อ่าใครเนี่ย อะ Oh fucking damn it fuck damn it นะ ใคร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  ใครใคร จัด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 เอออย่างนั้น เออ เออ <coughs> เอ้ย เอ้ยมันมันมันต้องมามันต้องมาวะทุกคน ตอนนี้ อ่าฮะ เข้า ยังไงยังไงสับขาหลอกนะตอนนี้ อ้าว yes yes มันต้องอย่างนั้น yeah โอเคนะแล้วมันยังนำกูอีกนะครับมันยังผมมันยังนำผมอยู่ตอนนี้ นะแล้วก็ยิงเออมันต้องแบบนั้น โอเคยังไงไงผมเออเอ้ยแย่งบอลมันได้แล้วโอ้ย กูจะเข้าไปทำไมวะเนี่ย เอ้ยเอ้ย เวลาเต็ม สรุปกูแพ้นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งต่อสองนะครับ ผมแพ้ เรียบร้อย ภารกิจล้มเหลว แต่ก็ มันยากจริงนะทุกคน โอเคมันจะเริ่มใหม่ตอนนี้ เออส่ง ส่งนี้ เออยังไงยังไง โอ้ยโอ้ย เฮ้ยรับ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 เออ ไป ยิง เออเออเอออุ้ย อีผีมึงมึงโอ้โหโอ้ย ไปยิง ยิงไปไปไปรับรับรับยิง อ้าว ว้าว my fucking god damn it ไอ้เพื่อน แล้วก็ยิง คุณหมดคำจะพูด โอเคไปไปไป ตามมันไปตามมันไป มันมันมันหลอกทุกคนเออ เชตอนนี้แหละ ไป อ้าวเข้าประตูเรียบร้อย นะครับตอนนี้เข้าประตู โอ้ โอเค เราต้องห้ามให้จังหวะที่ผู้รักษาประตูมันพลาดนะต้องรอให้ จังหวะผู้รักษาประตูมันพลาดอ่ะเออถึงจะยิงเข้าไปได้ เออ ว้าวแยะ <coughs> อ่าฮะพร้อมหรือยัง จังหวะนี้แหละยังไงยังไงโอ้ ไปไปไป เออ ยิงเย้ เย้ เรียบร้อยนะครับ เสมอกันแล้วตอนนี้ ครับ วู้ โอเค ไงผมจะชนะไหมผมจะชนะไหม ขอดูมัน ไปไปไปรับรับยิง ไปหาเพื่อนอีกคนเออ โอเค สวยงาม เออว้าวอีกแล้วนะครับ อีกแล้วอีกแล้ว เออ ยิง โอเค เนี่ยผมต้องชนะให้ได้นะครับ โอ้ย เออ โอ้ my god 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 วิ่ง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 สุดชีวิต วิ่งสุดชีวิตเลยโอ้ เออ โอ้โห ดูมันดูมัน ดูมันโอ้อืมนี่โอ้โหทำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงยังไง เอ๊ะนะครับตอนนี้ เออสวย มาฮะ ยังไง โอเค ยิงเย้ สวย สวยสวยเลยทุกคน ยิงเออมันต้องอย่างนั้น สามต่อสามนะครับตอนนี้ ยังไง ยังไงยังไงโอ้ย จะรอดไหมตอนนี้จะรอดจะรอดไหม เออ ยังไงวะเนี่ยผู้ตัดสินมาตัดสินยังไงวะ กูอยากเห็นหน้าคนตัดสินมันจังเลย เอ้ยโอ้โอเค อืม โอ้ กูกูขว้างไปทำไมวะท่านน่ะ เออสวยอือหือ มึงสวยพี่มึงดิเออ ไอสัตว์โอ้ยะเออ เออ เย้ สวยพี่มึง คนตัดสินมันตัดสินยังไงวะเนี่ย กูอยากเห็นหน้ามันยัง แพ้ เออสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ